ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่รายการ Speccomไทยเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผม มีทริคในการ เคลียร์ขยะใน คอมพิวเตอร์นะครับผม หลังจากอัปเดต Windows นะครับผม ผมไม่แน่ใจนะว่ามีหลายวิธีหรือเปล่าแต่วิธีที่ผมใช้เป็นประจำนะผมก็คือ การ ทำอย่างนี้ นะครับผมดูนะ ไปที่ ปุ่ม Start นะผมแล้วกดคลิกขวานะผม แล้วก็ ไปที่ Run นะผมไปที่คำสั่ง Run โอเค แล้วก็ใส่เป็น คำสั่งตามนี้ครับ %temp temp แล้วก็เปอร์เซ็นต์นะผม หลังจากนั้นเราก็กดโอเคนะผม นี่เราจะได้หน้าต่างนี้มา คือไฟล์นี้จะเป็นไฟล์ขยะนะผมโอเค แล้วก็กดเลือกเลยครับว่าเราจะลบอันไหน สมมติผมจะลบหมดนี้ครับผม เท่านี้ก่อน แล้วก็กดdelete นะผม อันไหนที่มันขึ้นว่าลบไม่ได้นะผมให้กด skip ไปนะผม กด skip ไปนะผมอันไหนที่ลบไม่ได้ให้กด skip นะผมไม่ต้องไปซีเรียสมันนะผม กด connect ไปเลย เรียบหลังจากนี้เราก็รอมันลบก่อนสักครู่นะครับ โอเค ลบเสร็จแล้ว ดูในนี้นี่ครับไฟล์จะอยู่ในนี้นะครับ แล้วถามว่าทำไงต่อครับผมก็ง่ายๆเลยครับกดคลิกขวาที่ถังขยะถ้าเกิดจากลบครั้งเดียวนะผมแล้วก็กดตรงนี้เลยครับ Recycle Bin แล้วกด yes นะครับผม ครับผม ลบเสร็จแล้ว โอเค ก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะ ผมเคยไปดูวิธีนี้กับ หลายคนนะผมไปดูหลายช่องนะผม ลองมาใช้จริงมันก็โอเคมากเลย กดนี้แล้วก็ delete นะผม อันนี้คือ ลบได้เลยนะครับไอ้ที่ลบได้เลยก็คือWindows ไม่ได้ใช้อยู่นะผมโอเควันนี้ กด recycle ก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะผม มาสอนช่วยแบบเพิ่มพื้นที่ภายในคอมพิวเตอร์ของเราได้นะผม ไม่มากก็น้อยนะผมเพราะว่าหลังอัปเดต Windows เนี่ย อาจจะมีไฟล์ขยะหลงเหลืออยู่นะผม ก็สำหรับวันนี้ น่าจะหมดแล้วแหละ <laughs> ผมขอ สักคนละ1ไลค์นะผม โอเคเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ ผมมีเพจนะครับผมไปกดติดตามเพจให้ผมด้วยเผื่อมีข่าวสารอะไรดีๆผมจะแจ้งในนั้น นะครับสำหรับวันนี้รายการ Speccomไทยขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ